ลูกครึ่ง ทำหน้าหล่อๆสิลูกครึ่งเป็นพระเอกได้นะคะ ใครร้องเพลงก็ให้ร้องว่าขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอแอนเดรส แอนเดรสทำนาเป็นไหมลูก
ทำได้ครับ แต่ไม่ได้ทำครับ
อ๋อทำเป็นอยู่แต่ไม่ค่อยได้ทำนะเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังแอนเดรสเป็นลูกครึ่งอะไรนะคะ
สวีเดนครับผม
สวีเดนนะคะแต่คุณพ่อเสียชีวิตตอนแอนเดรสอยู่ป
ป.4
.4 ทีนี้ประเทศสวีเดนก็ดูแลคนในประเทศเขาดีมาก ใครๆก็บอกว่าแม่ผอ.ดูแลนักเรียนดีมาก เนี่ยรัฐจะต้องดูแล คนของประเทศเขาดีเหมือนแอนเดรส ประเทศไทยก็ควรจะดูแลดีๆเหมือนแอนเดรส แอนเดรสได้ค่าเลี้ยงดูเดือนละ
6,000 บาท
6,000 บาทนะคะจากประเทศสวีเดน ได้น่าจะถึงอายุ 20 แอนเดรสก็มีเงินเดือนที่ประเทศสวีเดนส่งมาให้ทุกเดือนเดือนละ 6,000 บาท เนี่ยค่ะ แล้วก็คุณแม่ก็ได้อีกเพราะว่าจดทะเบียนสมรสนะคะแต่ไม่ทราบว่าจำนวนเท่าไหร่ทีนี้แอนเดรสจะต้องใช้เงินให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง เข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
โอ้ ต่อครอบครัว แล้วเป็นคนดี เพราะว่าแอนเดรส ก็อยู่ในสังคมไทย แอนเดรสก็เป็นคนไทยแม้จะลูกครึ่งก็ตามแอนเดรสก็เป็นคนไทยจะต้องรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยไว้ นะคะลูกอันนี้ ลูกครึ่งนะคะสวีเดนครึ่งหนึ่งไทยครึ่งหนึ่งแต่ความเป็นไทยนั้น 100% เลยทีเดียวเงินที่เขาให้มาทำคุณประโยชน์ให้กับตัวเองให้กับสังคมและประเทศชาติให้ดีที่สุดเข้าใจไหมคะลูก
เข้าใจครับ
ขอบคุณครับหรือยังขอบคุณครับ เก่งมากขอบคุณแม่ผอ.สิหันมาสิโอ้ยนี่น่ารักเห็นไหมคะนี่คือวัฒนธรรมไทยค่ะ